อ่ะสำหรับข้อที่ 5 นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอัตราส่วนนะครับเขาบอกว่าเงินเดือนของแจ๋วนะครับ ต่อใครครับ ต่อพิน แล้วก็ต่อใครครับ ต่อโต้งครับ โจทย์บอกว่าเป็น 4 ต่อ 2 ต่อ 7 ข้อนี้ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ แต่ข้อนี้มันคิดได้หลายแบบ แต่นี้ลองดูวิธีนี้นะครับ โจทย์บอกว่า เฮ้ย พินเนี่ยได้ 2 ส่วน แล้วคิดเป็นเงินเท่าไหร่ครับ 15,000 บาทครับ เพราะฉะนั้นดูที่พินครับ ได้ 2 ส่วนครับ ซึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ 15,000 บาทครับ 15,000 บาท แต่นี้ เฮ้ย พอได้ 2 ส่วน 15,000 บาท เพราะฉะนั้นลองดู 1 ส่วนครับ ได้เท่าไหร่ 2 ส่วนคือ 15,000 1 ส่วนก็คือ 15,000 หารอะไรครับ หารด้วย 2 ครับ เท่ากับ 7,000 เท่าไหร่เอ่ย 7,500 บาทครับ นี่คือส่วนที่คิดเป็น 1 ส่วนถูกไหมครับ ทีนี้โจทย์บอกว่าแล้วโต้งได้มากกว่าแจ๋วกี่บาท ทีนี้โต้งได้กี่ส่วนครับ 3 ส่วน แล้วแจ๋วได้กี่ส่วนครับ 4 ส่วน เพราะงั้นโต้งได้มากกว่าแจ๋วก็กลายเป็น7ลบ4เท่ากับ 3 ส่วนถูกไหมครับ ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยมันเท่าไหร่ 7,500 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นโต้งได้มากกว่าแจ๋วเนี่ยเท่ากับ 3 คูณกับ 7,500 ครับ ซึ่งก็จะออกมาเท่ากับลองคูณดูนะครับ 22,500 บาทครับ แค่นี้ครับ ได้ไหม ตอบข้อไหนครับ ตอบช้อยข้อที่ 1 ครับ เรียบร้อย